สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer ก็พรุ่งนี้นะฮะจะมีงานวันวิจัยนะฮะงานวันวิจัย นะครับเดธมาร์ทแล้วก็เดธมาร์ทร่างกาล่าเนี่ยเจ้าสองตัวเนี่ยนะครับ ก็ อาจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะฮะสองโมงบ่ายสองโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็จะปล่อยตัวนี้ออกมาในงานวิจัยนะงานวิจัยก็ หมุนเสานะครับหา quest นะครับแล้วก็ จะได้จับ เอ่อ จะได้จับเอ่อ อะไรนะเดส เดสมาร์ทนะฮะนี่เจ้าสองตัวนี้แหละนะครับนี่อันนี้ร่างกาล่าอันนี้ร่างธรรมดา นะครับ ก็ ไอ วี ร้อยจากการหมุนเสาแล้วก็ทำ quest นะฮะของทั้งสองตัว จะได้ ซี พี สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ งานเริ่มสองโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็หมุนเสาจะได้ทำ quest นะหาให้ได้ตัวนี้ พี วี พี เก่งทั้งคู่เลยนะครับ พี วี พี เก่งทั้งคู่เลยร่างสองนะ อ่าแล้วก็โปเกมอนที่จะปรากฏตัวในธรรมชาตินะครับก็จะมีคาระคาระนี่ใครหาอยู่มาแล้วนะครับ จิกุนะฮะซากุเมะนะครับซากุนะนี่เจ้านี่นะฮะเจ้า แล้วก็ร่างกาล่าด้วยร่างกาล่าเก่งนะครับร่างกาล่ามีร่างที่สองที่เก่งอยู่นะครับก็หากันด้วยนะฮะโยมาวารุครับผีตาเดียว นะฮะแล้วก็ทาเทท็อปครับนะ ก็จะออกมานะ ให้เราได้จับกันนะครับ ที่ออกมาให้จับคือโปเกมอนป่านะครับคือเกิดตามพื้นทั่วไปในช่วงสองโมง จนถึงห้าโมงเย็นนะครับนี่คาระคาระนะฮะคิวโบนนะซิกแซกกูน เนี่ยนะฮะดัสเกลนะครับชิลดอน นะครับอันนี้คือชื่อภาษาอังกฤษเขา นะครับก็ที่น่าจับคาระคาระน่าจับอยู่นะครับหา candy ไว้ เพราะว่ามีร่างกาล่าด้วยนะ นะเออ แล้วก็เอ๊ะมีร่างไม่ใช่ร่างกาล่าสิคาระคาระนะครับ ร่างไอ้นี่ อะไรนะร่างสองเขาอะ ใช่ไหม เออนะนั่นแหละ ที่เก่งอยู่นะเก่งอยู่นะร่าง โอ้โหภูมิภาคแล้วผมลืมว่า <laughs> นะครับส่วนซิกากูลเนี่ยตัวร่างกาล่าเนี่ยนะครับโอเคอยู่นะได้อยู่ นะครับ ส่วนสองตัวนี้ก็นี่ตัวนี้ พี พี ดี ร่างสองนะฮะร่างหนึ่งเอาไป พี พี ลีกห้าร้อยได้ นะตีบอสตียิมก็ได้ร่างสองเขานะก็เริ่มแล้วก็จะมี Research Time นะฮะขายในราคาสิบเก้าบาท ใช่ไหม น่าจะสิบเก้าบาทแหละ นะครับโดยประมาณ นะครับก็ใครสนใจก็ซื้อได้นะครับแล้วก็ไอเทมอวตารใหม่นะครับมีหน้ากาก เนี่ยโซกาเลโอหน้ากากอะไรเนี่ย หน้ากากเดดมาร์ทนะหน้ากากเทศกาลพิกาจูอีวีอะไรก็ไม่รู้แหละนะจะขายอะไรกันเยอะแยะนะครับ ก็จะมีขายด้วยนะครับ ก็ อ่า เริ่มสองโมงนะคือต้องเริ่มหมุนเสาสองโมงนะ สองโมงบ่ายสองโมง แล้วสิ้นสุดถึงห้าโมงคือไปหาที่ที่มีเสาเยอะๆนะฮะแล้วก็เล่นนะฮะมาเมืองทองก็ได้ครับมาเมืองทองมอสอะไรมอทอ ธรรมศาสตร์รังสิตนะแถวๆนี้ที่อื่นก็ลองดูว่าที่ไหนเสาเยอะนะครับก็ทำตามเท่าที่ได้แหละ แล้วก็ใครที่ซื้อ quest นะต้องหาที่ที่มีเสาเล่นด้วยนะไม่งั้นทำไม่ผ่านนะเสียดายตังค์ นะครับ ตัวที่น่าเก็บสองตัวนี้น่าเก็บอยู่แล้วหาใช้นี่ด้วยนะครับ กะละกะละก็หา candy ไว้นะครับหรือก็ร่างสองเขาก็เก่งอยู่นะครับร่างแม่ นะฮะแล้วก็ซิกซกูลนี่ร่างกาล่าเก่งนะครับทาทีท็อปเก่งนะครับ ทั้งร่างหนึ่งร่างสองเลยนะฮะก็เก็บสรรหาไว้นะครับพอดีวันนี้ผมเพิ่งกลับมานะฮะเลยเพิ่งได้มีโอกาสทำคลิปนะครับเพิ่งกลับมาจากประชุมฝนตกรถติดมากมากเลยนะครับก็เลยเนี่ยไม่ได้พาตีบงตีบอสเลยต้องขออภัยทุกคนด้วย นะครับผมโอ้แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเช้านะเช้าเลย ผมพาตีแล้วกันนะครับใครอยากตีบอสพรุ่งนี้เช้าเช้าสายๆ นะเจอกันนะครับผมพาตีบอสนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ